สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำให้เน็ตมันปิงน้อยที่สุดนะครับสำหรับ fivem นะครับ สอนตั้งค่านะครับ พวกอะแดปเตอร์พวก Wi-Fi นะครับ ที่มันเป็นแบบสายแลนอะนะ ไม่ใช่แบบตัว Wi-Fi นะครับ เป็นสายแลนนะครับ โอเคเนี่ยตอนนี้ปิงสิบห้า สิบหกเนี่ย พี แอล ศูนย์ พี แอล หนึ่งเนี่ยครับ นี่ที่เซิร์ฟบอทนะ โอเค ไปดูกันเลยครับ ฝากกดติดตามไปด้วยนะ ขั้นแรกทุกคนเข้าไปตรงซ้ายล่างนะครับ ตรง Windows นะครับ แล้วก็กดตั้งค่านะครับ Setting โอเคพอมาอย่างนี้แล้วใช่ไหมมาตรง Network and Internet แล้วก็อันนี้ Windows สิบนะมันเขียนว่า Change Adapter Option กดเข้าไปครับ โอเคแล้วกดมาอย่างนี้ กดที่หนึ่งนะครับ กดคลิกซ้ายที่หนึ่งแล้วกดคลิกขวา Property นี้นะครับ โอเค ตอนนี้นะ ตอนแรกทุกให้ทุกคนอัดอัดคลิปหรือว่าแคปหน้าจอไว้ก่อนนะครับ เวลาแบบทุกคนปรับแบบตอนแรกของทุกคนนะต้องแคปไว้ก่อนนะ แล้วค่อยมาปรับตามผม ถ้ามันแบบปิงเยอะขึ้นหรือปิงน้อยขึ้นแบบค่อยมาปรับใช้นะครับ เอาแคปไว้ก่อนดีกว่าครับ จะได้ไม่ต้องมารี Windows รีคอมนะครับนี่ ผมปิดหมดเลยนะ ยกเว้นสองอันนี้ โอเคตรงนี้นะ แล้วก็มากดตรง configure นะครับ โอเค advanced มาตรง advanced นะครับ general ตอนแรกมันจะเป็นอย่างนี้แล้วมากดตรง advanced นี่ตามนี้เลย advanced อี อี disable ปิดไป อันนี้เปิด อันนี้ปิด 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 อันนี้ก็ปิดนะครับ ไอ พี วี สี่ ก็เปิดไว้ นี่ Jumbo Frame ปิด อันนี้เปิด อันนี้ก็เปิด อันนี้สี่เอาสูงสุดเลยนะครับ อันนี้ไม่ต้องใส่ เอารถเปิด ปิด อันนี้ก็เปิดไว้ ตามนี้ buffer เอาให้ใส่ให้ตันนะครับ ของผมเป็นห้าร้อยสิบสองเนี่ยให้ทุกคนเลื่อนมาอย่างนี้นะ ถ้ามันยังไม่ตันก็ให้มันเลื่อนสุดจนกว่ามันจะเลื่อนไม่ได้นะ อันนี้ก็เปิดไว้ ปิด อันนี้ auto auto ไปเลยครับ อันนี้เปิดเปิด หนึ่งสองแปด อันนี้เปิดไว้ เปิดไว้ ปิด อันนี้ปิด อันนี้ not นะครับ โอเค แค่นี้แล้วกดโอเคไปเลย ให้ทุกคนก่อนที่จะปรับนะครับผมเตือนนะ ให้ทุกคนแคปหรือว่าอัดหน้าจอไว้ก่อน อัดหน้าจอไว้ตอนที่เรายังไม่ได้ปรับนะครับ เพื่อไว้แบบมันไม่ชอบอะไรอย่างนี้ เผื่อปิงมันเยอะขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วทุกคนค่อยกลับมาเป็นค่าเดิมนะครับ ไปตั้งค่าค่าเดิม โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ